รายงาน การประกวดโรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการส่งเสริมการเรียนรู้เป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า หนึ่ง ด้านนโยบาย หนึ่ง มีการประชุมเพื่อวางแผนกำหนดทิศทาง พัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน สอง มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ เป้าหมายการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน สาม มีแผนงาน โครงการที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน สี่ กำหนดผู้รับผิดชอบหรือมอบหมายดำเนินกิจกรรม ห้า มีเอกสารหรือแนวทางการดำเนินงานพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน เช่น รายงานโครงการ สอง ด้านความสะอาด เป็นระเบียบบริเวณโรงเรียน หนึ่ง จัดบริเวณโรงเรียนโดยรอบ สะอาด เป็นระเบียบ และสวยงามดังต่อไปนี้ อย่างน้อย สาม หัวข้อได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง บริเวณรั้วทางเข้า หนึ่งจุดสอง ถนนทางเดินภายในโรงเรียน หนึ่งจุดสาม สนามกีฬา สนามเด็กเล่น บริเวณและภายในห้องต่างๆ ข้อ สองถึงสิบ สะอาด เป็นระเบียบ และสวยงาม สอง อาคารเรียน อาคารประกอบ สาม ห้องปฏิบัติการและห้องพิเศษ สี่ บริเวณหน้าเสาธง ห้า ห้องพักครู หก โรงอาหาร ห้องเก็บของ เจ็ด ห้องผู้บริหารโรงเรียน แปด ห้องสมุด เก้า บริเวณห้องน้ำห้องสุขาของนักเรียนและครู สิบ ห้องพยาบาล สาม ด้านความร่มรื่นสวยงาม หนึ่ง มีไม้ยืนต้นให้ความร่มรื่น สอง บริเวณรอบภายนอกอาคารร่มรื่นสวยงาม ต่อไปนี้อย่างน้อยหนึ่งหัวข้อได้แก่ สองจุดหนึ่ง ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สองจุดสอง ปลูกไม้กระถาง สาม มีการจัดมุมธรรมชาติหรือแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติต่อไปนี้ อย่างน้อยสามหัวข้อได้แก่ สามจุดหนึ่ง สวนหย่อม สามจุดสอง แปลงไม้ดอกไม้ประดับ สามจุดสาม แปลงพืชผักสวนครัว สามจุดสี่ เรือนเพาะชำ สามจุดห้า มีป้ายบอกชื่อต้นไม้ สี่ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ด้านส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จัดห้องเรียนธรรมชาติ หรือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียนในยามว่าง สี่ ด้านการจัดการห้องเรียน หนึ่ง หน้าห้องเรียนมีป้ายชื่อห้องเรียน และครูประจำชั้นเรียน สอง หน้าห้องเรียนมีการแสดงป้ายจำนวนนักเรียน สถิติการมาเรียน สาม หน้าห้องเรียนมีการตกแต่งดังต่อไปนี้อย่างน้อยสองข้อ สามจุดหนึ่ง ป้ายสมาชิกห้องเรียน สามจุดสอง ป้ายความรู้คติพจน์ หรือสุภาษิต สามจุดสาม ไม้ประดับหรือสวนหย่อม สี่ ภายในห้องเรียนมีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ห้า ภายในห้องมีแสงสว่าง อากาศถ่ายเทเพียงพอ และไม่มีเสียงรบกวน หก ภายในห้องเรียนตกแต่งด้วยผลงานนักเรียน หรือใช้วัสดุธรรมชาติหรือวัสดุท้องถิ่น เจ็ด จัดป้ายแสดงผลงานของนักเรียนเป็นปัจจุบัน แปด มีของใช้ประจำห้องเรียนที่จำเป็น เช่น กระจกเงา ที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด เก้า จัดชั้นวางของ ตู้ อุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อย สิบ จัดให้มีมุมต่างๆภายในห้องเรียน เช่น มุมหนังสือ มุมรักการอ่าน มุมเกมการศึกษา และอื่นๆ ห้า ด้านความปลอดภัย หนึ่ง จัดระบบป้องกันความปลอดภัยดังต่อไปนี้อย่างน้อย สองหัวข้อ ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง มีรั้วประตูเข้าออกมั่นคง แข็งแรง หนึ่งจุดสอง ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคารเรียนหรือหน้าชั้นเรียน หนึ่งจุดสาม ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้ารั่ว สอง จัดให้มีเวรควบคุมดูแลนักเรียนประจำวัน สาม มีกำหนดจุดหรือสถานที่ในการรับส่งนักเรียน สี่ จัดระบบทางเดินเท้า ทางรถ ทางเชื่อมอาคาร ห้า จัดระบบระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วมขัง เช่น ช่องทางระบายน้ำหรือท่อระบายน้ำ หก จัดระบบป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ป้ายจราจร ป้ายเตือนพื้นที่ หรือเขตอันตรายห้ามเข้า หก ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน หนึ่ง จัดระบบจัดการขยะอย่างน้อย สองหัวข้อ เช่น หนึ่งจุดหนึ่ง การแยกขยะ หนึ่งจุดสอง การจัดการขยะอินทรีย์โดยการทำปุ๋ยหมัก หนึ่งจุดสาม การรีไซเคิล เช่น การใช้กระดาษสองหน้า การประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ จัดบอร์ดนิทรรศการโดยอาศัยขยะ หนึ่งจุดสี่ จัดกิจกรรมธนาคารขยะ สอง จัดกิจกรรมรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์ใช้พลังงานอย่างประหยัด สาม จัดการทรัพยากรน้ำอย่างเหมาะสม ได้แก่ สามจุดหนึ่ง จัดให้มีน้ำดื่มและน้ำใช้เพียงพอ สามจุดสอง ใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า สี่ มีกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญหรือในโอกาสต่างๆ ห้า จัดกิจกรรมสิ่งแวดล้อมแทรกในรายวิชา หรือบูรณาการในวิชาต่างๆ เจ็ด ด้านการมีส่วนร่วม พิจารณาจากจำนวนรายการหรือจำนวนครั้งที่โรงเรียนได้รับความร่วมมือ ความช่วยเหลือจากบุคคลทั่วไป เจ้าหน้าที่ของรัฐ ภาคส่วนราชการ สังคม และภาคส่วนเอกชน มาร่วมประชุม ให้แรงงานหรือให้ความรู้ และฝึกทักษะต่างๆ แก่นักเรียน บริจาคเงิน วัสดุ อุปกรณ์ เพื่อพัฒนากิจการด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล หรือด้านบริหารทั่วไป และด้านกิจการนักเรียน